โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนบอลลีกตุรกีกาเซนเทปเปิดบ้านเจอกับรีเซสปอร์นะครับกาเซนเทป15 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกแพ้เฟเนบาเช่มา 1-3 นะครับตัวหลักก็ดาวิดโอเกเรเก้มีคริสโตเฟอร์ลุงโกยีครับเคนานโคโรนะครับเจอกับรีเซสปอร์19 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเคเซริสปอร์มา 3-0 นะครับตัวดังๆก็ราชิดกาเซลมีเอมาคารบูรุตกองหน้าอาลีโซนะครับนัดที่แล้วยิง 2 ลูกฤดูกาลที่แล้วเจอกันบ้านใครบ้านมันก่อนเกมเสมอในเสมอกันนะครับแม้ว่าจะมาเยือนแต่ว่ารีเซสปอร์ฟอร์มดีมากนะครับชนะมา 3 เกมติดในลีกพี่เจตมองว่าวัดใจรีเซสปอร์ครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับ คู่ต่อมาตี 2:45 ไปดูเกาโชเซลาอิตาลีนะครับมอนซาเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่มอนซามี 10 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกเสมอโคโม 1-1 นะครับอลันลุยส์นิวตันวาเลล่าโรดิโกปิน ตัวลุกเนี่ยก็มีดันนี่โมตาจาลูก้าคาปาลีแล้วก็มิลานยูลิชนะครับในขณะที่อูดิเนเซ่ 17 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 7 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเจนัวมา 0-2 นะครับสุเรมานาตูเร่ติดโทษแบนตัวหลักก็ซันดิโลอิกลอเรนโซลูก้าแล้วก็เคนแนนเดวิสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอกันทั้ง 2 นัดคู่นี้ก่อนเกมก็เสมอในเสมอกันแม้ว่ามอนซ่าภาพรวมแต้มดูเป็นรองแต่พี่เจตมองว่าแม่อูดิเนเซ่ก็ใช่ว่าจะดีนะครับ5นัดหลังสุดเก็บได้แต้มเดียวเกมแบบนี้วัดใจมอนซ่าเจ้าถิ่นปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับ ปิดท้ายตี 35 ที่ลีกโปรตุเกสนะครับเอสเตล่าจะเปิดบ้านเจอกับอารัวกาเอสเตล่ามี 9 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 7 เกมล่าสุดบุกแพ้ฟาเรนเซ่มา 0-1 นะครับแนวรุกก็อาลันลุยส์เนลตันวาเลล่าโรดิโกปินโยนะครับฝั่งอารัวกา 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 8 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเบนฟิก้ามา 0-2 ครับอีโวโรดริเกสมาลายาซิลล่าเจสันนะครับแนวรุกจากการฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอารัวกาบุกถล่ม 4-1 เกมในบ้านเสมอ 0-0 ก่อนเกมคู่นี้ก็เสมอไหนเสมอกันอีกแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วอารัวกาจะบุกมาชนะแต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มต่างออกไปนะครับพี่เจตมองว่าอิงเจ้าบ้านเอสเตล่าดีกว่าครับวิ่งสู้ฟัดเกมนี้ปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกวันจันทร์นะครับชอบรีเซสปอร์มอนซ่าและเอสเตล่าขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย